เนื้อหาส่วนต่อไปก็คือ หลักการบริหารเงินตามหลักซิกจานะครับ หลักซิกจานั้นเป็นหลักที่ทีฮาร์ฟเอเคอร์นะครับซึ่งถือว่าเป็น ปรมาจารย์นะครับในด้านการบริหารการเงินอีกคนหนึ่งนะครับก็ได้เขียนมานะเขียนไว้แล้วก็เป็นที่นิยมไปทั่วโลกนะพี่น้องครับ การบริหารเงินนั้นมันเป็นเรื่องที่สำคัญมากสำหรับมนุษย์ในยุคนี้ เพราะว่าคนที่ล้มเหลวเรื่องการเงินก็คือชีวิตนี้ล้มเหลวไปแล้ว เครดิตการเงินเป็นเรื่องที่สำคัญมาก ความรู้ยังไม่สำคัญเท่าเครดิตการเงินเลยนะ เพราะความรู้เนี่ย เคยได้ยินใช่ไหมครับความรู้ท่วมหัวเอาตัวไม่รอด แต่ถ้าเราบริหารการเงินตามหลักของซิกจาซิกแปลว่า6จาแปลว่าเหยือก เหยือกเล็กๆ6เหยือกนะฮะ มันจะทำให้เราพลาดผิดพลาดทางการเงินน้อยที่สุดหรือว่าเป็นไปไม่ได้เลยเพราะว่าแต่ละส่วนมันแยกจากกัน เราล้มเหลวส่วนหนึ่งมันยังเหลืออีก5ส่วนนะครับเรามาดูกันว่าหลักซิกจานั้นมันมีหลักการอย่างไร แต่ในคอร์สฝึกอบรมก็จะลงลึกรายละเอียดมากเลยนะครับ หนึ่งก็คือได้เงินมา100 บาทเนี่ยเราจะต้องเก็บ 55% หรือ55 บาท ก็คือใช้จ่ายไม่ใช่เก็บใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน นะ 55% เท่านั้น สิ่งที่เหลืออีก 45% นั้นการเป็นการบริหารการเงินเพื่ออนาคตเพื่อชีวิตที่ดีขึ้น โดยแบ่งแยกดังนี้ก็คือ 10% แรก นะฮะ 10% แรกที่เหลือจาก 55% เนี่ยต้องฝากประจำฝากฟิก เพื่ออะไรเพื่อเป็นต้นทุนของความมั่งคั่งเพื่อเป็นต้นทุนของความร่ำรวยเพื่อเป็นต้นทุนของชีวิตของเรา ไม่มีโอกาสที่จะล้มเลยถ้าหากมี 10% นี้เพราะมันจะพอกพูนขึ้นเรื่อยๆนะครับ 10% ที่2ใช้ในการลงทุน การลงทุนเป็นเรื่องที่สำคัญเพราะเงินมันอยู่เฉยๆเนี่ยมันงอกยากฝากธนาคารมันงอกยากเราต้องลงทุนแต่การลงทุนนั้นก่อนจะลงทุนเราจะต้องศึกษาหาความรู้ อย่างดีเยี่ยมซะก่อน มิฉะนั้นเราจะกลายเป็นเหยื่อของการลงทุน หรือเป็นแมงเม่าของการลงทุนไปซะ เพราะฉะนั้น ถ้าเราไม่มีความรู้เรื่องการลงทุนก็ง่ายที่สุดก็คือซื้อทองซื้อที่ ซื้อทองซื้อที่เป็นการลงทุนที่ไม่มีวันขาดทุนแล้วก็ไม่มีวันที่จะ สูญเปล่านะครับ 10% ต่อไปก็คือการให้ความสำคัญกับความรู้ โดยเฉพาะความรู้สมัยใหม่นะความรู้เรื่องควอนตัมความรู้เรื่อง เกี่ยวกับศาสตร์สมัยใหม่นะฮะ และจะต้องเป็นความรู้จากผู้เชี่ยวชาญหรือว่าผู้รู้จริงเท่านั้น ไม่ใช่ลงทุนในความรู้ซึ่งมันล้าสมัย นะฮะความรู้ที่ล้าสมัยพี่น้องก็คงรู้อยู่ว่าคือความรู้อะไร นะครับคือจบมาแล้วก็ใช้ประโยชน์อะไรไม่ได้เลย แต่ความรู้ที่เราต้องลงทุนก็คือความรู้ที่ทันสมัยอยู่กับปัจจุบันอยู่กับเวลาปัจจุบันนะครับ ต้องลงทุน ต้องมีซื้อคอร์สต้องมีคอร์สมีครูมีโค้ชที่จะมาดูแลเรานะครับ อีก 10% ก็คืออะไรครับ ต้องให้รางวัลตัวเอง เพราะตัวเรามีหัวจิตหัวใจมีเลือดมีเนื้อ ไม่ใช่ทำงานให้แต่คนอื่น บางคนทำงานให้พ่อให้แม่ให้ลูกให้สามีให้ภรรยาให้ทุกคนยกเว้นให้ตัวเอง แล้วก็ทำงานไปบอกว่าตัวเองทำดีที่สุดแล้ว พร้อมกับหัวใจที่เหี่ยวเฉาหรือเหี่ยวแห้ง เรามีความเป็นเด็กในตัวเองตลอดเวลานะครับ เพราะฉะนั้นต้องให้รางวัลตัวเอง 10% นั่นแหละครับ และก็ 5% สุดท้ายก็ใช้ในการทำบุญ ทำบุญทั้งทำบุญที่วัดทำบุญกับพระทำบุญกับคนนะฮะเป็นๆนะฮะหรือทำบุญในสิ่งที่เราอยากบริจาคอยากทำบุญ เพื่อให้จิตใจของเราสูงส่งมากขึ้น เบาสบายมากขึ้น นี่คือหลักการบริหารเงินแบบซิกจา ซึ่งทั่วโลกยอมรับ และเราก็ควรจะนำมาปรับใช้ในชีวิตของเรา และปีหน้าอาจารย์นันก็จะนำหลักการนี้นะครับ ไปอยู่ในส่วนหนึ่งของการบรรยายการฝึกอบรมด้วย มันจะเป็นประโยชน์ต่อพี่น้องในการบริหารการเงินอย่างมากที่สุดเลยครับ